แสงจันทร์ใช้
มองฟ้า
มาเด็ดเซเว่น
ให้จะได้ไปกับลุงทีนี้
ไปกับลูกลูก
ไปใส่รองเท้าก่อนลูก
ลูก
ให้จะได้ไปกับลุงทีนี้
ไปกับลูกลูก
ไปใส่รองเท้าก่อนลูก
ลูก
ใส่รองเท้าโอ้ลูกไปโอ้ลูกไปยังไม่ได้ไปโอ้ย
มาอันนี้มาเร็วๆไปขี่รถน้อย
แม่หลังหลังปรวดโดดมันนางโดดไร
แต่ว่าไปบอก
เอารถหน่อยไปได้หลายคันหลายคน เอาที่ไปน้ำแน่คัน ขี่ไหมคะ ขี่ อยากไปไหมคะ ไปไหนคะ ไปตลาดเหรอคะ ไปตลาด ขี่ตรงไหนคะ
นั่งน้ำลูกนี่ไปยังเข้าครับเนี่ย
นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นะอาร์ตขับดีๆนะ
ไปแบ็ค
มึงเนี่ยกระจกเลย
รถสามล้อตุ๊กตุ๊กกันแล้วนั่นเนี่ย สามล้อนุ่น สามล้อ สามล้อเอ้ย น้องเพชรมาไหม
มาค่ะ
ขอเสียงหน่อย น้องเพชรจ๋า ขอเสียงหน่อย
ลุงถือเงินมาแค่200นะหนูอย่ากินอะไรเยอะนะเพราะว่ามันโอนจ่ายไม่ได้นะเซเว่น
ค่ะ
หนูอย่ากินอะไรเยอะนะคะ เข้าใจไหมคะ
500,000พร้อม
ใจ
ห้องนึงสินี่500,000เนี่ย สามห้อง
รถสูงสุดสะดอก
บอก เฮ้ย มึงตอนเขามาเพิ่นกันมันเร็วเนาะเฮ็ดเร็วเนาะมึงได้แล้วหรอ บ้านไหม แสงจันทร์ใช้ มาเด็ดเซเว่น จำได้เหรอลูก แสงจันทร์ใช้ส่อง สะท้อนให้น้องได้ทำให้
ผู้บ่าวเมืองน้องคายเอาก็แนมหนาลุงสันมันบ่มวน
อ้ายจึงลืมน้องได้
ไอ้
คือรถของเล่นเนาะ มีไฟเลี้ยวบ่
เนี่ยนะ เฮ้ย
นี่หอดไฟเลี้ยว อัด
ไปจังใดมาจังใดเนาะบัดนี้เนาะโอ้ย โอ้ย
แท็กซี่แล้วเลยค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะจ้าก่อน
ดีค่ะ
จ้ายังจ้า
เพื่อนจ้าเพื่อนจ้าเพื่อน
นี่มารถใหม่
มารถใหม่ หนูนั่งตรงนี้อะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ว้าว
บายบาย บายบายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายบายป้าก่อน
บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบายหรือยัง ไม่ได้แชร์รองเท้าเลยค่ะ
หนูไม่ได้ใส่รองเท้าหนูเลยไม่ได้ลง หนูไม่เอารองเท้ามา เย็นตาโฟ ฮะ โอ้เครื่องบินอีกแล้วเหรอ เครื่องบินอาจ
ไหน
กระไดถึงฟ้าพุ่นอะ เครื่องบิน เครื่องบินบิน เครื่องบิน เครื่องบิน ตาตา ตาตา โอ้ก็เพี้ย
บายเพิ่น
บายบาย
บ๊ายบายหน่อย
บายบายกับมึงงามงามบายบายกันลูกบายบายกัน บายบาย สวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าจ้า